ของการที่ทำให้มีอาการต่อมลูกหมากโตนี่มันมีสาเหตุยังไงบ้างคะดร
โอ้ดีมากเลยครับ เริ่มจากตัวเอนไซม์ตัวหนึ่งเรามีเอนไซม์ก็เรียก 5 alpha reductase มันจะมี
อืม
type 1 type 2 type 3 อันนี้เป็น
อืม
type 2 ชนิดที่2 นะครับไอเอนไซม์ตัวนี้จะมาจับรวมตัวกันกับฮอร์โมนของผู้ชายคือเทสโทสเตอโรนแล้วพอรวมตัวปุ๊บมันกลายเป็นไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนกับว่า
ค่ะ
di ก็คือมี addition group เนี่ยสองตำแหน่ง
อืม
จากที่มีตำแหน่งเดียวกันเป็น2ตำแหน่งในเทสโทสเตอโรนก็เลยเป็นไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนไอตัวเนี้ยก็จะทำให้ต่อมลูกหมากมันโต
ค่ะ
นะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับการที่ว่าต่อมลูกหมากมันโตขึ้นมาปั๊บอย่างนี้ฮะ พอคือเรามีกระเพาะปัสสาวะ
อืม
จากนั้นนะครับเราก็จะมีสายท่อปัสสาวะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับสายท่อปัสสาวะออกมาลูกหมากก็อยู่ใกล้ๆกับไอ้ท่อปัสสาวะไอ้ตรงนี้สองอันพอมันโตขึ้นนะครับมันก็จะบี
อ๋อ ค่ะ
บท่อนำส่งปัสสาวะเนี่ยท่อนำส่งนี้ใช้ร่วมกันทั้งเรื่องของสเปิร์มด้วยนะครับที่ลำเลียงสเปิร์มด้วยเพราะฉะนั้นไอ้ท่อพอมันแคบลงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ทำให้น้ำปัสสาวะที่มันเคยไหลสะดวกอ่ะมันก็ไหลลำบากขึ้น
อืม อืม
พอมันแคบลงแรงบีบก็ต้องมากขึ้น
อืม
ไอ้เนี่ยพอแรงบีบมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยโดยธรรมชาติ ไอ้ตัวกระเพาะมันต้องแข็งแรง
ค่ะ
นั่นก็คือพอแข็งแรงขึ้นผนังของกระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันก็จะหนาขึ้น พอมันหนาขึ้นเป็นไงฮะ พอมันหนาขึ้นมาเนี่ยน้ำปัสสาวะก็ลดลงเพราะว่าพื้นที่มันเล็กลง
อา ค่ะๆ
ใช่ไหมฮะเล็กลงก็เลยทำเราพอเล็กลงมาปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวนี้พอมันบีบตัวบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือหนึ่งมันต่อมลูกหมากโตคือมันจะฉี่บ่อยเพราะมันเก็บได้น้อยลง
อื ม
พอหนักๆเข้าไปอีกเนี่ยบางทีปัสสาวะมีอยู่นิดเดียวแต่ก็เรียกว่าเซนส์หรือไวมันไวมากขึ้น
อืม
มันก็จะบีบตัวทันทีอ้าว
อืม
เพิ่งถ่ายเพิ่งฉี่เมื่อกี้ลุกมาฉี่อีกแล้วเหรอ
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมฮะไอ้นี่ มันเกิดจากสภาวะของต่อมลูกหมากโต
อืม
ครับ
ค่ะแล้วแบบนี้อาการแบบไหนคะที่บ่งบอกว่าตัวเองเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงแล้วกับการเป็นต่อมลูกหมากโตคะดร
โอ้อันนี้ประการแรกเลยนะครับเวลาเราไปฉี่นะฮะผู้ชายเราไปยืนฉี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือปกติถ้าตอนยังหนุ่มอยู่นะครับไปยืนฉี่ปุ๊บแป๊บเดียวเนี่ยมันพุ่งปู๊ดออกไป
อา
แล้วก็นั้นปัสสาวะในความแรงก็จะเยอะ
ค่ะ
แต่พอเราอายุเริ่มมากขึ้นมันก็จะเบาลงพอเบาลงไปฉี่ปุ๊บเหมือนว่าเราจะฉี่เสร็จแล้ว
อืม
อ้าวมันยังไม่หมดนี่
อืม
พอเก็บเสร็จปุ๊บมันลดหน่อยกางเกงในจะเหม็นเพราะมันนึกว่าเราหมดแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วบางทีสังเกตดูสิครับว่า ถ้าเราเข้าห้องออกในห้องผู้ชายรวมนะฮะเราจะรู้เลยคนนี้เป็นต่อมลูกหมากโตเพราะว่าหนึ่งฉี่จะลุกอยู่ข้างนอก
อืม อ๋อ
ครับคือมันไหลไม่แรงแล้วเธออยู่ข้างนอกใช่ไหมอันนี้จะมองเห็นได้ชัดเลย
ค่ะจะเลอะเทอะหน่อย ค่ะ อ้อ
แล้วอันที่สองก็คือว่าฉี่บ่อยมาก
อืม
นะฮะฉี่บ่อยนี่ไม่ใช่แค่ต่อมลูกหมากโตนะครับอาจจะเกิดปัญหาของโรคบางโรคอีกก็ได้แต่นี่เราเช่นเบาหวานเราพูดเผื่อไว้นะครับแต่ถ้าเป็นต่อมลูกหมากโตเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ากลางคืนเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
มีบางคนฉี่ถึง10 ครั้ง
ในกลางคืนเนี่ยเหรอดร
ไม่ต้องหลับต้องนอนกัน
โอ้โฮ
ทุกๆครึ่งชั่วโมง
ค่อนข้างถี่มากเลยนะคะ
ถี่มากเลยครับแต่มันก็ทำให้เราเสียเวลาที่ต้องลุกขึ้นมาตื่น
ค่ะ อืม
พอตื่นเสร็จปุ๊บกว่าจะกลับมานอนหลับได้นึกภาพไหมฮะ
นั่นน่ะสิคะ
มันไม่ใช่อัตโนมัตินะพอนอนแล้วมันหลับไม่ใช่บางคนคิดโน่นคิดนี่ทั้งคืนไม่ต้องนอนกัน
อา ใช่ อืม
เนี่ยมันส่งผลเสียเยอะมากครับ
ค่ะ เรียกว่ามันก็ส่งให้เกิดโรคอื่นๆตามมาได้อีกหลากหลายเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วแบบนี้ค่ะอาการต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันจะมีอาการหรือว่าโรคแทรกซ้อนอย่างอื่นที่สามารถแทรกเข้ามาได้บ้างไหมคะดร
อ๋อมีครับ
ค่ะ
โรคแทรกซ้อนของมันอันแรกเราเห็นคือการมีบุตรยากเมื่อกี้ที่ผมพูดตอนต้นไปแล้วนะครับพอเราไม่ได้นอนไม่ได้หลับเนี่ยสิ่งที่ตามมาเราจะเครียด
อ๋อค่ะ อืม
ประสาทเอ่ย
เครียดค่ะ
แล้วก็สุขภาพต่างๆโรคที่ต่อเนื่องอย่างอื่นมันตามมาเยอะแยะหมดเพราะร่างกายเราไม่สมดุลไม่แข็งแรงแล้วอ่ะ
อืม อืม
อันนี้คือจากสาเหตุตรงเนี้ย
ค่ะ
จากที่เราแข็งแรงพอนี้พอเป็นปุ๊บคนเราแทบไม่ได้นอนเนี่ยสังเกตดูสิครับ
ค่ะ
รุ่งเช้าขึ้นมาไม่
โอ้โฮ
สดชื่นแล้วต่อมาพอทิ้งนานๆเนี่ยก็จะเกิดภาวะ
ค่ะ อืม
โรคจิตโรคประสาทตามมาเยอะแยะไปหมด
อืม
ครับ
หลายๆท่านพอฟังมาถึงตรงนี้อาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มมีความเสี่ยงเกิดขึ้นแล้วนะคะดรพอจะมีคำแนะนำสำหรับท่านที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างเสี่ยงแล้วหรือเปล่าคะ
ครับคำแนะนำตัวก็คือว่าโรคต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันเป็นโรคธรรมชาติของผู้ชายก็ว่าได้เพียงแต่มันจะเกิดเร็วเกิดช้าแต่ทุกคนก็จะประสบปัญหานี้หมด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะฮะทุกคนนอกเหนือจากนั้นนะครับในการปฏิบัติตัวเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยมีโอกาสเป็นที่ช้าลงนะครับก็คือเรื่องตั้งแต่อาหารเราไม่ควรจะทานอาหารที่มีไขมันสูงหรือมันน้ำมันสูงควรจะทานพวกเน้นเป็นทางผักผลไม้ให้มันมากขึ้นนะครับขณะเดียวกันการออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่ช่วยเราได้ด้วยนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วก็คือว่าเราอาจจะต้องใช้
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ อืม
อาหารเสริมหรือผลิตภัณฑ์สมุนไพรบางอย่างเข้ามานะครับในแง่ของการรักษาคุณแป้งครับมันมีหลายวิธี
ค่ะ